อย่างการประท้วงในจีนนะครับก็ถูกควบคุมนะครับแล้วก็ถูกปราบปรามจนไม่สามารถรวมตัวกันประท้วงได้ แต่ว่าในต่างประเทศนะครับก็มีการออกไปประท้วงกันตามสถานทูต แล้วถ้าหากว่าเราพูดถึงคนจีนคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในต่างประเทศที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลจีนอย่างสม่ำเสมอ นั่นก็คืออ้ายเว่ยเว่ยศิลปินชาวจีนนะครับที่ตอนนี้อยู่ในประเทศโปรตุเกสเขาออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับว่า รัฐบาลจีนไม่เคยสนใจผู้ประท้วงอยู่แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม และเขาก็ไม่คิดว่าการที่ประชาชนออกมาประท้วงจะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรในประเทศจีนได้ ขณะที่ประเทศตะวันตกก็ไม่ได้ทำอะไรเพื่อกดดันรัฐบาลจีนมากพอ เพราะว่าประเทศตะวันตกเองก็ยังต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจกับจีนเอาไว้ เราลองไปฟังความคิดเห็นส่วนหนึ่งของอ้ายเว่ยเว่ยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ
I don't think anybody can lead, lead this kind of protest because China has no political environment. And uh, for past seventy years, they cleaned out any people, intellectual or, or media who can raise any question. So there's no, uh, no ecosystem in the political situation. I'm quite cynical about it because um, I've seen too many and uh, too many young people has been arrested, and, uh, and other people become silent. And also I've seen the European nations are never really support human rights in different nations, and uh, they have their own agenda. They want to do business with China. That's most, uh, that's a priority. And, uh, so today it's extremely difficult for anybody want to have a change.
นั่นก็คือสิ่งที่อ้ายเว่ยเว่ยแสดงความคิดเห็นไว้นะครับว่าการประท้วงในจีนก็ไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรต่อรัฐบาลจีนมาก เพราะว่าผู้ประท้วงเองก็ขาดแกนนำและก็คงไม่มีใครกล้าที่จะขึ้นมาเป็นแกนนำด้วย เพราะว่ามีกฎหมายลงโทษที่รุนแรงนะครับ ก็เลยทำให้การประท้วงนั้นขาดเป้าหมายแล้วก็ทิศทาง พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆกลุ่มผู้ประท้วงก็จะสลายตัวกันไปเอง ขณะที่ประเทศตะวันตกนะครับก็ไม่ได้ออกมากดดันเรื่องนี้กับรัฐบาลจีนอย่างจริงจังเท่าไหร่ เพราะว่าก็ต้องรักษาสายสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจเอาไว้ด้วยครับ